สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่าระหว่าง 1250 GSA กับ 1250 RT ขับคันไหนดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันจุดต่อจุดเลยดีกว่า ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้นะครับ ว่าชอบแบบไหน R1250 GSA ปรับชิวหน้าได้แต่ว่าปรับด้วยมือหมุนครับ ส่วน R1200 RT เป็นชิวหน้าปรับไฟฟ้าครับผม แล้วก็ไฟหน้าของ GSA เป็น Adaptive ส่วน RT ก็เป็นเหมือนกันครับ ส่วน RT ข้างหน้าที่จะล้ำขึ้นมาหน่อยนี่ครับ จะมีตึ๊บเซนเซอร์ครับ เซนเซอร์นี้คือเซนเซอร์ เป็น Adaptive Cruise Control ครับ คือเป็นการเว้นระยะของรถคันข้างหน้าได้ว่าจับเซ็นเซอร์ว่าข้างหน้ามีรถมาหรือเปล่า เขาก็จะเบรกให้ชะลอส่วน GSA ไม่มีครับผม ต่อไปก็อันเนี้ยเป็นเบรกคู่ จานคู่ทั้งหน้าหลังนะครับ ส่วนล้อของ R1250 น่ะจะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ จะดูกว้างหน่อยเพื่อเอาไว้ลุย ส่วน R1250 RT จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับผม สปอตไลท์มีให้มาทั้งคู่นะครับ GSA จะมี crash bar และกันล้มมาให้เรียบร้อย ส่วน R1250 RT ไม่มีครับ ต้องสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผม ส่วนช่วงพื้นฐานของเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ เป็น 1250 ที่มี shift cam มาให้แล้วนี่ครับ แล้วก็มาดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงหน้าจอกัน นี่ R12 GSA จะหน้าจอเล็กกว่านะครับผม แล้วก็ปุ่มมี Cruise Control มีอะไรสปอตไลท์ปรับโช้คอะไรทุกอย่างเหมือนกับ RT เลยปรับโหมด มีอุ่นมือ ปรับโหมด สวิตช์ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ชิวหน้าเขาจะใช้มือหมุนครับผม ต่อไปเรามาดูของ R12 RT นะครับนี่ R12 RT เขาจะมีระบบเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จอหน้ากว้างขึ้น สามารถเปิดแมปได้ ฟังเพลงได้มีลำโพงนะครับผม แล้วก็มี Cruise Control ปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้ก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับนี่ อันนี้ปุ่มปรับชิวหน้า ปุ่มสปอตไลท์มีเหมือนกัน แล้วนี้ปุ่มเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นปุ่ม ปลดล็อกกระเป๋านะครับ ปรับโหมดได้อะไรเหมือนกันครับผม แล้วคนถามเยอะนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มอะไร 1 2 3 4 อันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันครับผม เราสามารถเลือกโปรแกรมได้ว่าเราจะใช้ ปรับโหมด หรือว่าวิทยุอะไรอย่างเงี้ยสามารถกดได้เลยครับ รถทั้งสองคันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็เปิดเพลงฟังเพลงได้ ถ้าเป็น GSA อ่ะจะเปิดเพลงผ่านบลูทูธในหมวกกันน็อกนะครับ ส่วนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดบลูทูธในหมวกกันน็อกหรือว่าเปิด ในลำโพงได้เลย ลำโพงเสียงดังดีมากครับผม นี่ครับ กุญแจอันนี้เหมือนกันนะครับ ฝาถังน้ำมันเป็น keyless ทั้งคู่ ความอวบก็ พอๆกันนะครับผม แต่ถ้าความสูงอ่ะ GSA จะดูสูงกว่า RT จะ ดูเกาะถนนกว่าครับ อันนี้อาจจะดูเป็นลุยกว่า โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ของ เดือนมิถุนาเนี่ย แถมปี๊บให้2ใบนะครับ ประกันชั้น1แถมให้ทั้งคู่ คราวนี้ก็ต้องลองมาคุยกันว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับผม ปี๊บอันนี้ก็ เป็นกระเป๋า Vario Case มาให้ครับผม นี่แล้วล้อก็เป็นล้อแม็ก ท่อก็ใกล้เคียงกันครับเพราะเครื่องเดียวกัน อันนี้ผมก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว ถ้า ลูกค้าอยาก ดู อะไรส่วนไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้ครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเบาะของ RT มีอุ่นก้นด้วยครับ สวิตช์อุ่นก้นก็จะอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราดูปี๊บนี่ว่าเปิดได้ไหม ล็อกอยู่ เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Vario Case ความกว้าง จะเป็นสัมภาระเปิดแบบข้างๆแบบนี้นะครับปิดปึ๊บ ส่วน GSA ก็สไตล์ GS เปิดได้ซ้ายขวานะครับ อ้าวล็อกก็ได้ เอ้า เปิดไม่ได้ครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าอยากรู้รุ่นไหน นี่ใน BM Motorrad ผมพร้อมรีวิวให้ทุกรุ่นนะครับ